สวัสดีค่ะ เช้านี้ป้าวารีก็ขึ้นมาสวนอีกแล้วค่ะ อากาศดีมากเลยวันนี้ สิบสาม องศาค่ะตอนนี้นะ แต่ตอนกลางคืนนี่ลบหนึ่งคืนนี้ นะคะแล้วก็อากาศก็จะเริ่มดีๆขึ้นทุกๆวันค่ะ กลางวันก็อากาศจะอุ่นอย่างนี้แหละค่ะแดดออกเปรี้ยงเลย ก่อนที่ป้าวารีจะทำสวนนะคะ ป้าวารีได้ห่อ <laughs> ได้ห่อของกินมากินก่อนค่ะ กินรองท้องก่อนนะห่อน้ำห่อท่ามา แล้วค่อยลงค่ะ วันนี้ป้าวารีจะปลูก ร็อกเก็ตค่ะ จะปลูกร็อกเก็ตกับปลูก ขึ้นฉ่ายขึ้นฉ่ายของไทยเรานะคะ คลิปนี้ป้าวารีมาแก้ข่าว คืนชายที่ป้าวารีลงไปเมื่อคลิปที่แล้วอ่ะ อพอลงไปแล้วทีนี้ มันกลับมาหนาวคืนนะคะ พอกลับมาหนาวคืนมันก็เลยตายติดลบสี่ลบห้าลบหก เกือบทุกคืนเลยค่ะ ทีนี้มันติดต่อกันมาเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์เขาก็เลยตายนะคะ ทีนี้ป้าวรีก็จะมาซ่อมใหม่ค่ะซ่อมที่เก่านั่นแหละ อากาศดีมาก เพื่อนๆทุกคนเป็นยังไงบ้างคะโควิด บ้านของป้าวารีเขาเปิดให้ ออกไปข้างนอกได้แล้วนะคะในพูดถึงในเมืองสกอตแลนด์เนี่ย เขาให้ออกไปได้แล้ว ก็เป็นข่าวดีค่ะ เรื่องโควิดมันก็ ดีขึ้น การติดเชื้อก็ ไม่ค่อยมีแล้วค่ะ Scotland นี่ปิดนานแล้วนะคะ ล็อกดาวน์นานมากเลย ป้าก็ไม่ได้ไปไหนเลยค่ะ หลังจาก ทำงาน ก็เข้าสวนเข้าสวนเสร็จก็กลับบ้านแล้วก็ทำงานอยู่อย่างนี้แหละค่ะ อยู่อย่างนี้ตลอดเลย แต่ได้ยินข่าวว่าที่เมืองไทยเรานี่ กลับมาระบาดเป็นครั้งที่สาม แย่เลยเนาะ ป้าก็ไม่ได้ไปบ้านแล้วค่ะ ไม่ได้กลับเมืองไทยอ่ะสองปีแล้วค่ะ คิดถึงครอบครัว อืม แต่ก็สู้ๆเนาะ อืม เพื่อนเห็นต้นราสเบอร์รี่ของป้าวารีไหม เห็นไหมคะ นี่นะคะ เป็นป่าของราสเบอร์รี่ป้าวารีนะ ตรงนี้ ตรงนี้ ไปไปปลูกผักกันค่ะ ใส่ถุงมือก่อนค่ะ ที่ป้ากำลังปลูกนี่ก็คือร็อกเก็ตนะคะ อันนี้ก็คือมิซุนะป้าวรีเพาะ เพาะกล้าด้วยกันค่ะ คนละครึ่งเนาะ กำลังปลูกนี่ก็คือร็อกเก็ตค่ะ นี่นะ อันนี้คือ celery ค่ะ ของไทยเรานะ ป้าวรีจะปลูกเอาเมล็ดค่ะ ตรงนี้คือที่ป้าวรีปลูก รูบาร์บอันเก่านะคะ เอาออกก็เลย ป้าก็เลยเอาขึ้นฉายมาลงนะ รูบาร์บของป้าวรีมีเยอะแล้ว ปลูกทำไมเยอะแยะเนาะ เอาแค่พอกินค่ะ ร็อกเก็ตป้าวรีก็ได้คลุมแล้วนะ ขึ้นฉายยังไม่ลงค่ะ ป้าวรีจะไปทำงานแล้ว อันนี้ก็พวกผักคะน้าผัก อะไรหลายๆอย่างค่ะ ป้าวรีใส่รวมกันไป นะคะ ใส่ยางละนิดยางละหน่อยค่ะ แปลงนั้นป้าวรีก็ใส่ ผักชี ป้าวรีที่แยกใส่แบบนั้นจะเอารากค่ะ ป้าวรีจะเก็บรากนะ ไว้ทำกับข้าวค่ะ ส่วนทางนู้นก็อีกครึ่งหนึ่งก็ ต้นหอม ป้าวรีปลูกต้นหอมด้วยเมล็ดนะ ส่วนแปลงนี้ก็คือผักสลัดนะ นี่ยังมีผักสลัดอีก นะคะ ยังมีผักสลัดอีก เดี๋ยวเดี๋ยวป้าวรีพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวป้าวรีจะมาลงอีกนะ ส่วนอันนั้นก็คือ celery ขึ้นฉ่ายไทยนะ อ่าเดี๋ยวป้าวรีก็จะเอาไปลงค่ะ ป้าวรีก็มีสเปรย์ค่ะ ผักต่างๆ ป้าวรีนะคะ อันนี้ผักชีค่ะ ป้าวรีไม่ได้ใช้เยอะผักชีอ่ะ จะปลูกเอาเมล็ดค่ะ แล้วก็จะเอารากมันค่ะ ส่วนตรงนั้นก็ เป็นบรอกโคลีนะคะ แล้วก็ป้าวรีก็แซมด้วยทัดซอย เพราะว่า บรอกโคลีอ่ะเขาต้องใช้เวลานานเนาะ ทัดซอยนี่คงอีกไม่นานเดี๋ยวก็ได้กิน แปลงนี้ก็คือ หอมหัวใหญ่ที่ป้าวรีลงด้วยเมล็ดนะ ผักที่ป้าได้ ลงไปทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะคะ ยังเหลือแปลงว่างอีกเยอะ สามแปลงยาวๆสี่แปลงค่ะ สี่แปลงไม่นับตรงนี้นะคะตรงนี้ก็คือจะใส่มะระค่ะฝั่งตรงนี้นะเนี่ยที่มันเป็นเลื้อยๆอย่างนี้ค่ะ ค่ะก็จะประมาณนี้เนาะ ป้าวรีจะไปทำงานแล้วค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
It's not a game, it's a rage thing.